โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงครับเพชรศิลาวอุรชาครับเฉือนเอาชนะลูกพี่ปืนกลต่อสุรกับสดๆเลยครับ
ผลการแข่งขัน เพชรศิลาวอุรชา
เพชรศิลาชนะครับเพชรศิลาชนะครับ
ตัวเองเลยครับ ออกไปก่อนครับ ช่วงนี้ครับเชิญพบกับพิธีกรบนเวทีครับ
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะครับ
ผมจะให้คะแนนของคณะกรรมการสามท่าน กรรมการสุริไกรชินให้ฝ่ายแดงห้าสิบคะแนนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบเอ็ดคะแนนกรรมการธงชัยกิจดำรงให้ฝ่ายแดงห้าสิบคะแนนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนนและกรรมการชัยยุทธบุญนเรศให้ฝ่ายแดงห้าสิบคะแนนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนน
เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศหลังเกมกันครับ นี่เพชรศิลาได้ยืนข้างเสี่ยโบ๊ทแล้ว มาครับด้วยครับ เพชรศิลาวอุรชาครับชนะปืนกลไปแบบขาดลอยครับก็ปืนกลดูเขาหายไปนานนะเพื่อนๆ หายไปนานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ว่าโดนอย่างนี้ก็ถือว่าเพชรศิลาก็เก่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวเข้าไปหาปืนกลหน่อย เดี๋ยวพาเดินไปหาดูปืนกลหน่อย เพชรศิลานี่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับกำลัง ตุ้มละเฮเลยเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะได้คุยกับปืนกลไหม นี่ ก็มีแผลแตกด้วยนะครับสำหรับปืนกลครับ
มันมันอืดไงมันไม่ได้ออกไม่ไม่ได้ชกนาน ซ้อมขนาดนี้มันไม่หมดหรอกแต่ว่ามันมันมันอืด
ไป
ออกจังหวะ
ไปพลาดมือขวาตอน
ออกอาวุธไม่ทันเขาไง
ขวาตอนเขาไล่แขน
ออกออกอาวุธไม่ทันเขาไง
ไปจับถอดยังมามา
ก็มีแผลแตกด้วยนะปืนกลนะ โอเค
เฮ้ยมีเล็บไหมแล้วเอาเอาอันนี้ออกให้หน่อย มีเล็บไม่มีเออ เอาตัวนี้ขึ้น ตัดไปจับ เออ
ไอ้ไอ้
ก็แผลใหญ่อยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ถือว่า อย่างที่เห็นเลยวันนี้ไปโดน
ครับ เต็มที่แล้วครับ
ช่วงแรกๆนะครับถือว่าโดนน้องมันก็อาจจะวางเกมมาดีแหละอ่าไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยให้พี่ได้แบบ ใช้คำว่าเคลื่อนไหวเลยยกสองยกสามยกสี่ค่อยมาตีไม่ว่าใส่เลยนะครับยกสองยกสามถือว่าอาจเป็นที่การวางเกมวางแผนด้วยแล้วปืนกลเนี่ยไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัวนะครับเพื่อนๆครับ อ่าไฟล่าสุดจำไม่ว่าน่าจะ
เอ๊ะจับไว้ก่อน
ล่าสุดปืนกลชกกับใครครับ
มาหน่อยครับ
กุมารดอยปีปีที่แล้วปะ
ปีนี้ปี
หรือว่าต้นปี
ต้นต้นปีครับต้น
ต้นปี
ประมาณ มกราปลายมกรา
อ๋อต้นปีเลย ไฟนี้เห็นบอกมันยากตรงไหนครับ
ก็ มันคิดว่าเขาจะมาเดินหาเรา <laughs> แล้วเขามาไม่เดิน
อ่า ถือว่าเขามา
แล้วเขาเร็วด้วยครับโดนโดนก่อนด้วย
น้องน้องเขาวางแผนมาดี วาง
พอไปโดนแล้วเราช้ากว่าเขามันอืด
อืดไปเลยเนาะ มีโอกาสอยากแก้มือให้ปืนกล
ต้องทำร่างกายก่อนครับร่างกายมันยังไม่เข้าที่เลย เพราะรอบที่แล้วผมหยุดไปเกือบปีแล้ว
ครับผม ก็คือแวบแวบแวบก็กลับมาแวบแวบก็กลับไปอะไรประมาณนี้เนาะ
มันอยู่ตรงช่วงโควิดนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งนี้ชกสองไฟนะ
<laughs> ให้ขอรายการต่อเนื่องว่างั้น
ก็มีให้ตลอดครับตอนนั้นมันมวยมันงดไงครับก็เลยหยุด
ครับ
พอมวยมันงดปุ๊บแล้วหยุดไปแล้วพอมวยมันจัดได้อย่างเงี้ยเรามาช้าด้วยอย่างเงี้ยมันก็
ครับผม
เลยยาวยังสับสนอยู่ครับ
เออคืออย่างไฟนี้ปืนกลก็ยอมรับเองบอกว่าแบบก็ช้าเพราะเพราะพูดเรื่องฝีมือผู้คนน่าจะรู้จักฝีมือปืนกลอยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นมวยนี่ก็ต้องถามกันเป็นเกมต่อเกมไป
ไปต่อยเกมเขาด้วยนะเราไปเดินต่อยเกมเขาด้วยครับ
ครับผม
การเขาบีบด้วย
ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโดนก่อนก็เลยต้องต่อยตามเกมเขา อ่า อ่ะฝากถึงพี่น้องแฟนมวยหน่อยครับปืนกล
ก็ขอโทษน้องทุกท่านครับ ไว้ว่ากันใหม่ครับ
ไว้ว่ากันใหม่เนาะนะครับปืนกลบอกขอทำร่างกายไว้สู้กันใหม่ครับ อ่านี่คือปืนกลต่อสุรัตน์นะครับเพื่อนๆครับ มาเดี๋ยว ไปดูคนชนะกันบ้างครับเพื่อนๆครับคนชนะอยู่ตรงนู้นเลยกำลังมารุมมาตุ้มกันอยู่เลยนู่น ผมไม่อยากไปมารุมมาตุ้มกับเขาอย่างเลย เสี่ยโบ๊ทเนี่ยพูดถึงเพชรศิลาอยู่มั้งนะครับ
นักมวยที่เราปลุกปั้นกันมาตั้งแต่ไม่มีชื่อเสียงเนาะในวันนี้เป็นที่ยอมรับแล้วและเป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนมวยให้กำลังใจเยอะนะครับก็ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจให้กับเพชรศิลาต่อไปนะครับเราก็จะพยายามถ้าไฟหน้าเสาเอกทำร้อยสิบแปดได้จะให้ชิงแชมป์เฮ้ยทำไม่ได้ก็ต่อยนอกรอบร้อยสิบเก้าปอนด์
โอเคครับขอบคุณมากครับนี่คือเสี่ยโบ๊ทครับ
ครับ เมื่อกี้น้องบอกว่า
นี่ครับ
ยังคาใจอยากเจอกุมารดอยร้อยสิบเจ็ดได้ไหมครับ ได้แต่ว่ากุมารดอยปัญหาคืออาจจะต้องต่อยสากลแล้ว เพราะว่าเราซื้อเข้ามาเนี่ยต้องการจะต่อยสากล แต่ว่าหลักๆคือไฟหน้าเดี๋ยวต่อยกับเสาเอกก่อนเพราะเสาเอกยังไม่มีคู่เจอเสาเอกแล้วเสร็จแล้วมึงเอกเขามาน้อยเมื่อไหร่ก็ได้
ก็เสี่ยโบ๊ทบอกว่าจะให้เจอกับเสาเอกไฟหน้านะถ้าเสาเอกทำน้ำหนักได้ให้ชิงแชมป์เลยถ้าชิงไม่ได้ก็ต่อยน้ำหนักร้อยสิบเก้า
ไปบอกกันว่าอย่าเลิก
ทำไมกลัวครับกลัว
กลัวมันเลิกเพราะมันเจ็บอันนี้เจ็บแล้ววันนี้เราเห็นเลยว่าสภาพร่างกายของปืนกลเนี่ย วันนี้มาประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ความพร้อมมันหยุดนานด้วยแล้วก็เขาเกิดการบาดเจ็บด้วยก่อนที่เขาจะหยุดไปนะครับก็เลยก็เลยเตือนน้องบอกว่าเฮ้ยอย่าเลิกเดี๋ยว หาตัวอ่อนก่อนไม่ต้องไม่ต้องแบบไปเจอแข็งมากอะไรเงี้ยครับเขาก็ครับครับรับปากประมาณนั้น
แล้วคิดว่า อย่างนี้เสี่ยโบ๊ทคิดว่าจะเอาใครไปเจอเขาครับ
ก็มีหลายคนครับพวกเดชเพชรพวกกรุงไทยพวกนี้ชุดนี้ครับร้อยสิบแปดปอนด์เนี่ยก็ต่อยได้แต่ว่าต้องเป็นคนต่อน้ำหนักหน่อยต้องเหมาะสม ครับผมประมาณนี้ครับประคับประคองกันไปประคองไป เสาเอก
ไฟหน้า
แปดร้อยสิบเก้า
ชิงแชมป์ร้อยสิบแปด
ถ้าเกิดเราเอกเขามาสิบแปด
อ่าไฟหน้าเลยชิงแชมป์ร้อยสิบแปดกับเสาเอกถ้าเสาเอกทำน้ำหนักไม่ได้จะชกกันที่ร้อยสิบเก้านอกรอบนะครับนี่คือสิ่งที่เสี่ยโบ๊ทพูดออกมาครับ ไฟต่อไปของเพชรศิลาคือเสาเอกนะครับเพื่อนๆครับบอกแจ้งกันไว้นะตรงนี้เลยครับ กดไลค์ครับคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวจะได้คุยกับเพชรศิลาแหละผมก็อยากคุยกับเพชรศิลาอยู่แต่ว่าน้องมันอยู่ด้านนอกไง อ่าอยากคุยกับเพชรศิลาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะคุยกับมันอยู่เหมือนกันนะครับอยากคุยกับน้องมันเหมือนกัน อ่าเพราะก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ดู live สดเรานะเราก็มาไลฟ์พูดคุยกับน้องแหละแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในเวทีอะมันเสียงดัง บางทีพูดไปเงี้ยผมว่าเพื่อนๆอาจจะรำคาญเสียงซะด้วยซ้ำนะครับผมก็แบบโอ้ผมเองก็แบบ มันก็เสียงดังนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องดูต้องติดตามกันต่อไปครับเพื่อนๆครับ เสี่ยโบ๊ทก็บอกปืนกลนะว่าอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิกอ่าดูกันต่อไปสู้กันต่อไปครับเพื่อนๆครับ เสี่ยโบ๊ทได้เข้าไปหาปืนกลละ นี่ปืนกลอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆครับปืนกลอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวรอนะผมว่าจะคุยกับเพชรศิลาหน่อยเดี๋ยวเดินไปหาเพชรศิลา เออ โอ้ตอนนี้นี่ถ่ายรูปเกลียวกราวเลยดารา แล้วก็เป็นนักมวยที่ต้องบอกเป็นมวยสร้างของเพชรยินดีเลยนะสำหรับเพชรศิลาเพื่อนๆมวยวันนี้ก็ผมว่าก็ระดับหนึ่งอาจจะยังไม่ไม่มากไม่ดีมากเท่าไหร่ ไอ้ตรงที่มันมามวยมันคู่เอกมันมาขาดนี่แหละนะครับ
เป้าไว้ขนาดไหนครับ
ให้ดีขึ้น
ครับ
ไฟต่อไปครับ
อยากจะชิงอีกสักเส้นไหมร้อยสิบแปดตอนนี้ว่างอยู่
มีโอกาสก็อยากนะ
เออฝากพี่โบ๊ทหน่อยเผื่อพี่โบ๊ทดูอยู่
ก็ฝากนะครับอยากชิงร้อยสิบแปดครับ
ครับร้อยสิบเจ็ดทำได้ร้อยสิบแปดก็กินอิ่มนอนหลับเลย
ได้ครับ
โอเค นี่คือเพชรศิลาวงศ์นชาครับผมครับ
ไม่ได้คุยอ่ะเนี่ยมันมีเพลงอ่ะเออฮะ มันมีเพลงอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลำบากเลยทำงานลำบากเลยพอมีเพลงเข้ามาติดลิขสิทธิ์กันเกลียวกราวเลยนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูกันช่วงต่อไปเดี๋ยวรอเพชรศิลาเข้ามาด้านในนะครับเดี๋ยวยังไงก็มีคลิปไปฝากครับเดี๋ยวมีคลิปไปฝากครับ เป็นกำลังใจให้กันครับเป็นกำลังใจให้กันไปครับ เดี๋ยวผมรอคุยกับเพชรศิลานะนะครับสักพักตอนนี้เราไปดูปืนกลอยู่ด้านใน ปืนกลก็เย็บอยู่อ่า นี่นี่เลย
ลดเวทลงมาหน่อย
ส่วนปืนกลเนี่ยพูดแล้วนะครับบอกว่ามีพวกกรุงไทยพวกอะไรพวกนี้แหละที่พอจะเจอกันได้ อ่าฮะ
ก็นี่นะครับเป็นบรรยากาศหลังเกมครับ
มีพวกกรุงไทยพวกโน่นนี่นั่นที่เสี่ยโบ๊ทบอกว่าจะให้เจอนะครับกับปืนกลนะ อ่า ที่ฟังมานะแล้วก็อาจจะให้ลดเวทแล้วก็ถ้าต่อยกับกรุงไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องต่อน้ำหนักนะครับ อาจจะต้องต่อน้ำหนักให้กับพวกน้องๆมันหน่อยนะครับ เพราะปืนกลเองนี่ดีกรีนี่หนีหนีทุกตัวเลยฮะ กับเพชรศิลานี่ชื่อชั้นนี่ก็ดีกว่าเพชรศิลาด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศรอรอกันไป นะนี่ในห้อง สวัสดีทุกท่านนะครับก็ขอคนละหนึ่งร้อยครับเป็นกำลังใจให้กันครับ เนี่ยรออยู่นะเนี่ยรอคุยกับเพชรศิลาอยู่นะแต่ไม่รู้จะถ่ายรูปเสร็จกันตอนไหนนะเนี่ย เมื่อกี้ได้ live สดไหมข้างในอ่ะ
หึ
เมื่อกี้ได้ live สดข้างในไหม
ข้างในไหนครับ
เมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เออติดลิขสิทธิ์ไง
อ๋อที่ว่าเพลงไง
ใช่
เออเออใช่ใช่
เลยหนีมาใครชนะครับอ๋อเพชรศิลาชนะครับชนะขาดด้วย เพชรศิลาชนะขาดเลย ไปทำปืนกลมีอาการตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับหลังจากนั้นก็มาคุมเกมปืนกลพยายามไล่ต่อยหมัดก็ไม่เป็นผลครับ เพชรศิลาเนี่ยเก็บอาวุธอยู่ได้หมดเลยแถมยังมีเปิดแผลแตกให้ได้ด้วย ตอนนี้เพชรศิลาอยู่ด้านหน้านะถ่ายรูปอยู่เราเข้าไปไม่ได้นะครับมันเปิดเพลงอยู่นะครับ ก็ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆคนเลย เดี๋ยวผมรออยู่ผมรอเจ้าเพชรศิลาอยู่น่าจะได้คุยแหละ เพชรศิลาวราชาครับสามารถเอาชนะปืนกลไปได้แบบสวยงามเลยครับสำหรับวันนี้ครับในศึกเพชรยินดี มวยมันสนั่นเมืองครับ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็ยังมีคู่ที่น่าดูน่าชมอยู่เหมือนกันครับ มาแล้วเนี่ยเพชรศิลาไหนเนี่ยมีจุ๊บแล้วเนี่ยอ่าได้คุยแล้วได้คุยแล้ว ให้เป็นทีของผมบ้าง เพชรศิลาวราชาชนะปืนกลมาครับ เดี๋ยวไป โทษครับ ไปดูหน่อยบรรยากาศหลังเกมของเพชรศิลาเพื่อนๆมาแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม อยู่ห้องนะ เอาไว้ในกระเป๋าผมนะ
วันนี้ไม่ฝันเลย วันนั้นฝันฝันว่า
ผมฝันอยู่ครับ ฝันอยู่ครับ ฝันว่าอะไรเนี่ยครับได้ไปขอโทษพี่เขาครับ
เฮ้ยฝันดีเลยทั้งนั้นนะ
งวดที่แล้วที่ต่อยกับกุมารดอย
ฝันว่าโดนน้ำ
ฝันเราฝัน ว่าไอเนี่ยโดนน็อก
ครับ
นั่งรถมาถามลูกว่าเลขใครเปิด
เออ
ลูกบอกว่ายังไม่เปิดพี่ต่อ
ครับ
แม่แม่เขาเองเขาฝันฝันว่าเขาแพ้
อ๋อ
เราก็ไม่กล้าพูด
อืมถือว่าแบบ มีมีมีเกี่ยวกับดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพชรศิลาเมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทพูดถึงคู่ชกแล้ว เสาอะไรนะ
เสาเอกครับเสาเอกหรือเสาโทนี่ครับ
เสาเอก
เสาเอกหรือเสาโทนี่นะครับ
เออน่าจะเสาเอกหรือเสาโทนี่แหละบอกว่าชิงแชมป์ด้วย
ครับ
หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
น่าจะเป็นเสาโท
อ่าหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ประมาณนี้ไฟหน้า
ครับ
ไอเราทำได้แน่ แต่ทางนู้นจะทำได้หรือเปล่า
ไม่รู้
อ่าแล้วเขาก็บอกไว้ด้วยว่าถ้าทำได้จะให้ชิงแชมป์เลยแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็เป็นการชกนอกรอบ
ครับ
อ่า แล้ววันนี้มันเป็นไงบ้างน้อง
ก็ดีใจครับ ดีใจ
ยากง่ายตรงไหน
ก็ยากตรง คิดให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
คือต้องวางแผนดีๆเลยนะ
ครับ
คือสมมติว่าถ้าไปจะไปเบียดเบียดกับพี่แกยกสี่ยกห้านี่คือน่าจะลำบากละ ก็เลย
ถ้าจะไปฝีมือพี่เขาคงลำบากครับ
ใช้เกมบู๊เลย
ครับ แล้วก็ได้อาการยกสองครับ
อ่าเป็นไงบ้างทีนี้ ก็ตั้งเป้าไว้ยังไงปีนี้ยาวๆเลย
ก็ทำทุกไฟให้ดีที่สุดครับ
ทุกคนน่าจะยอมรับเหมือนกันแหละว่ามัน ถ้าไม่แพ้กุมารดอยไฟนั้นนะ
ครับ
อ่า ยาวๆเลย
ครับ
แล้วก็โอกาสจะสู้กับกุมารดอยนี่เสี่ยโบ๊ทน่าจะให้พักพักไปก่อนแล้วถามเสี่ยโบ๊ทเมื่อกี้
ครับ
เพราะว่าเสี่ยโบ๊ทจะสร้างกุมารดอยไปชกแบบอันนู้นละ หลังจากนู้นกลับมาใหม่คงจะได้เจอกัน
ครับ
นะครับพูดกับ
ถ้าไม่ใหญ่ก่อน
<laughs> เรานะ
ครับ
จะจะโตไปอีกเหรอหรือว่าคุมไว้อยู่ตอนนี้
ก็ก็จะไปปล่อยครับ
ปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ปล่อยห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดละ
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
สิบแปดครับ
เป็นคนจังหวัด
อุดรครับ
อุดร พูดอะไรกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เชียร์เราหน่อย
ก็ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ครับวันนี้ก็ทำได้แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
มีคู่ต่อสู้คนไหนที่ไม่ต้องถามอย่างนี้ไม่ได้อีกก็ไฟหน้าก็มีคู่แล้วแหละแต่มีคนอื่นไหมข้ามสายเมื่อกี้เห็นพี่ออสถาม
ครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ ผมมีหน้าที่ซ้อมแล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีครับ
ร้อยสิบแปดนี่ชิงได้ทุกศึกไหม
ก็ชิงได้ครับ
หมายถึงว่าถ้าอยากไปเจอนะถ้ามองตัวตัวไว้นะ
ครับ
อ่าไม่ได้มองเรื่องว่าเฮ้ยผมไปต่อยศึกนั้นศึกนี้อันนี้เอาแบบตามใจแฟนมวยเลย
ครับ
ร้อยสิบแปดเราก็พร้อมเจอทุกตัว
ครับร้อยสิบแปดก็ร้อยสิบเจ็ดต่ำต่ำ
ต่ำสุดร้อยสิบเจ็ด
ครับร้อยสิบเจ็ดได้อยู่ครับ
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดเนี่ยได้ทุกตัวได้ทุกศึก
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อันนี้คือ อ่าอ่า โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่น้องบอกแล้วแต่โปรโมเตอร์จริงๆเราก็แซวๆไปในฐานะที่เราเป็นคนชอบดูมวยนะเพื่อนๆนะ เราก็คงถามว่าเฮ้ยในพิกัดน้ำหนักประมาณเนี้ยในในศึกอื่นในสายอื่นเนี่ยมันมีใครบ้าง คือถ้าจะวนมาต่อยกับศึกนี้ก็คงให้ตัวตัวอื่นอ่ะพวกเสาเอกเสาโทพวกนี้แหละนะครับ ลดน้ำหนักลงมาหรือว่ายังไงร้อยสิบแปดปอนด์เจอกันได้ไหม ก็รอติดตามครับเพื่อนๆครับ โอเคเพื่อนๆประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับยังไงก็ฝากกดติดตามครับใครที่ยังไม่กดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ